สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่างหิน พาลุยนะครับวันนี้นะครับ เราก็จะมา ทำการลงทะเบียนนะครับ รับส่วนลด จากทางมหาลัยธนบุรีนะครับ วิธี การลงทะเบียนนะครับ เราก็จะกดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิป ที่ผม ลงไว้นะครับ วิธีการนะครับก็คือใส่รหัส password ของเรา ในการลงทะเบียนที่เราเคยลงทุกครั้งนะครับ ก็รหัสเดียวกันนะครับ โอเคครับผม ผมก็จะใส่รหัสนักศึกษาเข้าไปนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดเข้าระบบนะครับ เราก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับระบบ ยืนยันตัวตนเพื่อ รับ ค่าส่วนลดและค่าธรรมเนียมนะครับ ตรวจสอบรายชื่อ รหัสนักศึกษาเลขบัตรประจำตัวประชาชน คณะสาขานะครับ แล้วก็วันที่ขอรับนะครับ แล้วก็จะเลือกความประสงค์นะครับ ขอรับสิทธิ์ ของผมนี่จะเป็นกยศนะครับ แล้วก็จะกดส่งมาเลยนะครับ โอเคครับผม ก็จะ สำเร็จนะครับในการลงทะเบียนแล้วก็ตรวจเช็คนะครับรหัสนักศึกษา ชื่อคณะ สาขา นี่นะครับ ได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ โอเคครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ